อันนี้คือเด็กน้อยออกกำลังกายนะคะ นี่อยู่ที่ช่องสบายสบายสไตล์ Anna นะคะ ตอนนี้ก็บ่ายแก่ๆนะคะ เอาเด็กน้อยหายไปไหนหมดเลยค่ะ ซอยนี้มีแต่ซอยเด็กๆนะคะ มาได้แล้วเร็วๆ <laughs> อาดำมาอาดำมา น้องพอใจกับน้องชโยขี่จักรยานออกกำลังกายตากแดดนะคะ มาเร็วๆ อย่าขี่เร็วนะครับ ขี่ช้าๆนะครับ แดดร้อนไหม ทำไมไม่ใส่หมวกครับ มาแล้วนี่คือน้องชโยออกกำลังกายตากแดดค่ะ ผิวดำไม่พอค่ะ มองข้างหน้าด้วยนะครับ อันนี้น้องพอใจขี่ไปแล้ว ร้อนมากร้อนมากเลย อย่าขี่ไปไกลนะครับ มาแล้วค่ะมาแล้ว น้องชัยโย นี่คือน้องชัยโยค่ะ รอบที่สอง ดูข้างหน้าด้วยนะครับ น้องพอใจ ยิ้มหน่อย ออกกำลังกายกัน อันนี้น้องอาดัมโอ้โหมีแต่แก๊งเด็กน้อยเลยนะคะ แก๊งเด็กน้อยเยอะแยะเลย แดดร้อนๆแดดร้อนๆครับขี่อีกสองรอบนะครับ อย่าไปไกลเด้อลูกเด้อ มาเด้อ ชัยโย มามาอย่าไปไกลขนาดนั้น มาแล้วมาแล้วหลบร่มก่อนนะคะหลบร่มก่อนนะคะ ตากล้องหลบร่มก่อน น้องอดัมมาแล้ว คนที่สองน้องชัยโย คนที่สอง เสือภูเขา อ้าวน้องพอใจก็เสือภูเขา แดดร้อนร้อน มาแล้วมาแล้ว นี่น้องหงหยกมาแล้ว มาแก๊งเด็กน้อย วันนี้เด็กน้อยออกกำลังกาย แดดร้อนร้อนลมเย็นเย็นเก่งมาก ลืมตาลืมตาอย่าเล่นไปทั่ว เล่นไปทั่วไม่ดี ขับรถต้องระวัง ครับผม นี่นะคะ การออกกำลังกาย มาเร็วๆ อย่าไปไกลนะครับรีบกลับมา บรรยากาศดีมากเลยค่ะ ช่วงนี้กำลังเป็นช่วง ต้นหนาวนะคะ ถึงตอนบ่ายๆแดดจะแก่ๆสักหน่อย แต่ก็มีลมเย็นๆนะคะ มีดอกไม้เห็นด้วยนะคะ ดอกไม้แสนสวย ไม้สวยงาม อันนี้ก็ดอกไม้แสนสวยนะคะ เอามาแล้วแก๊งเด็กน้อย มาแล้วคนที่สอง แล้วคนที่สี่ โอ้ไปเลย ระวังด้วยระวังด้วยจะชนกัน ระวังจะชนกัน ขี่ระวังนะครับ ระวังชนกันนะครับ เอาชโยขี่ช้าๆ มารอบนี้เข้าบ้านเลยนะครับ น้องพอใจก็ขี่ดูด้วย ดูข้างหน้าด้วย อย่าขี่ไปเร็ว มันจะชนกัน นะ นั่นๆๆเดี๋ยวก็ล้ม <laughs> เดี๋ยวก็ตกหนองเลย อาดัมขี่เร็วมากเลย โอ้ยขี่เร็วมาก ขี่เร็วมาก ระวังหน่อยนะครับอย่าขี่เร็วมาก เดี๋ยวตกหนอง ลงคลองเลยนะ <laughs> ไปเร็วขนาดนี้ โอ้เลี้ยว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 เก่งมาก เอามามามาเอายิ้มใส่กล้องหน่อย ยิ้มใส่กล้องหน่อย <laughs> แล้วไปดูไลฟ์สดตัวเองเด้อ โอ้ย เอามารอบนี้เข้าบ้านเลยนะคราวนี้ ตากแดดนาน เดี๋ยวแสบตาแม่จะไป
พอใจก็เพิ่งมา
เพิ่งมาเดี๋ยวค่อยมาเล่นใหม่ตอนเย็น มาแล้วนะคะ ดูดอกไม้สวยมากเลยค่ะ ต้นอะไรเอ่ย สวยจังเลย มีดอกสีเหลือง ดอกอะไร ชวนชม สีชมพูสวยงาม อ่ะ มีผึ้งด้วย มีผึ้งด้วยนะคะ มีผึ้งด้วย เอามาจอดจอดจอดเข้าบ้านก่อนนะคะ เข้าบ้าน จอดเร็ว แล้วอาดำเข้าบ้านก่อนเด้อ ตอนเย็นก่อน เอาพอใจมาปิดกล้องให้แม่หน่อยเร็ว อ้าว มาปิดกล้องให้แม่หน่อย พอใจปิดไม่เป็นเลยให้พี่โจปิดให้แม่หน่อยเร็ว
ไม่ได้ปิดเป็นนะคะ
อ่ะ ปิด
อย่าลืมกด subscribe และอย่าลืมกด
เอามองกล้องหน่อยสิ
อย่าลืมกด subscribe ถูกใจ และอย่าลืมติดตามพวกเราด้วยครับ
กล้องช่องอะไรช่องอะไร
ถ้าสบายสบายสบายนะครับ
ครับผมช่องสบายสบายสไตล์ Anna นะคะ ฝากติดตามด้วยนะคะ กดไลค์กดแชร์และกดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะคะ
อย่าลืมกดกระดิ่ง อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาด
นะทำไมไม่พูด
คลิปใหม่ๆเนี่ยครับ
หันหน้ามานี่สิ
บ๊ายบา
<laughs> เก่งมาก
ย